นั่นไง
วันนี้คนสวยกำลังทานข้าวกันค่ะ คนสวยกำลังงานยุ่ง
ปะปนกันไปค่ะสวยด้วยไม่สวยด้วย
เอ๋ไม่ได้กินข้าวค่ะ ไม่ได้กินข้าวอ่ะกินขนม สวยบ้างไม่สวยบ้าง
เอาคนนี้บอกกินขนมค่ะ
กินขนมค่ะกินขนม
แม่เอตีสี่อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อันนี้แม่เอตีสี่ค่ะ
ของฟรีอร่อยมาก
เจ้าภาพจะปลื้มใจหรือดี อันนี้เจ้าภาพเรานะคะ วันนี้มาเลี้ยงอาหารที่บางกะปิสามสิบแปดคนค่ะแม่
สามสิบแปดเหรอคะคุณเกศสามแปดเหรอคะ
สามสิบแปดค่ะรถสามคันค่ะ เกือบสามสิบเก้าขาดคนหนึ่ง บรรยากาศนะคะ ห้องนี้จุ หลายโต๊ะเลยค่ะสามสิบแปดคนนะคะ ดูแม่แม่เราแอบแอบส่องแม่แม่ค่ะ แม่แม่กำลังคุยเรื่องไรอันหรือเปล่า
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ไรอัน
เพราะว่ารู้สึกว่าจะคุยกันถูกคอทั้งเรื่องไรอัน พี่นงไม่ได้มาหลายงานเลย
ป่วยค่ะป่วย
อ๋อป่วยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อป่วย
มาหุ่นงามมาเลยค่ะ
ค่ะ นี่แม่อ้อแม่อ้อผู้ผู้ที่ไม่เคยถ่ายรูปผู้ที่มีมาลัยก็ไม่ยอม ให้คนอื่นมอบใช่ไหมไม่มอบเองใช่ไหม อันเนี้ย
งานนี้งานนี้จะมอบเองไหม
กล้าขึ้นเวที
ไม่กล้าขึ้นเวที เดี๋ยวจะยัดเยียดไรอันมาหาดิมั้งเนี่ย ตามไรอันทุกงาน แต่แม่ไม่ค่อยออกหน้า
ให้แกจุงมาเลย
แม่ อ่าต้องจูงเลยใช่ไหมอ่า
มาเอาอะไรที่แม่ออกนะ
อ่าส่วนป้ามนนี่ออกไปเต้นทุกงาน
ใช่
หาเก้าอี้ไม่เจอ
เห็นไหม
เต้นวัยรุ่นด้วย
เต้นวัยรุ่นเลยนะอ่า
เขาเป็นวัยรุ่นแล้วก็เต้นกับเขาดิอาย
เอ๊ เต้นแบบไหนเต้นแบบไหน เอ๊ะไม่อ้าวโยกใหม่โยกใหม่
ยกอ่ะ
โยกใหม่โยกใหม่
ครูเกดบอกยกไป อายอาย
อายอายไหนโยกให้ดูดิดูของจริงของจริง
อ่ะพี่วันทำให้ดูดิยกแบบไหน
ของจริงแม่มันโยกที่โยกยังไง
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนพี่อยู่ฝั่งคดี
แล้วก็เงินหกร้อยอ่ะหมดป่ะ
หมดสิ
ตามไรอัน คราวก่อนนี่แม่บอกว่า
นี่ยังไม่ อายอาย
ได้เงิน ได้เงินคนแก่มาพันสอง ใช่ไหม แม่ตามไรอันไปงานไหนวันนั้นคืนเชี่ยวหลานหมดเลย
หมดเลย
แล้วตอนนี้แม่ยืมใครเปล่า
ไม่ยืมขอลูกอีกแล้ว
อ่าคิดว่าคิดว่ายืมแม่อ้อ
ไม่ยืม
แม่อ้อแม่มนจะล้มละลายแกขอแม่อ้อ
ยืมหน่อย
เพราะงานก่อนไปเที่ยวหลานหมดไปพันสอง
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ตามไปเองนะ
เพราะว่าไปไปเขื่อนเชี่ยวหลานแกบอกว่าเดือนหน้าไม่รู้จะใช้อะไรวันนั้นน่ะหมดไปพันสอง ความลับแตกเลย
ความลับแตก
เออคลิป
ลูกให้มาแล้ว
ลุงให้แล้วใช่ไหม
ต่อต่อชีวิต
ต่อชีวิตใครอีกฮะ
ไม่รู้อ่ะครูครูเกตลง YouTube อ่ะ เจอเขาเขาคอมเมนต์มาว่าอยากมาแล้วเกิน
ฮะ อืม
ทำยังไงจะได้มาในครั้งแรก
เออครูเกตเขาจำได้
แล้วครูเกตก็บอกว่าแม่มารอตรงนี้ตรงนี้เลยแม่แกมารอเลยไม่รู้จักกัน แล้วตั้งแต่บัดนั้นบัดนี้แม่กี่ปีละสองปีแล้วมั้ง แม่แม่ก็ตามมาเรื่อยๆ
ใช่ เอองานแรกครูเกตก็เอาไปทิ้ง
อ่าแล้วก็
ฉันหาใครไม่เจอฉันถือถือถ้วยบะหมี่จนอืดเลยฉันไม่ได้กิน <laughs> ก็ตามมาเขาเขาไปกันหมดเลยเหลือแต่เราคนเดียวเราไปซื้อของใช่ไหมกลับมาไม่มีเหลือเลยใครไปกันหมดไม่รู้
ไปรอเวทีผิด
เออ
คนบอกว่าไม่ใช่เวทีนี้เขาก็พอพอคนนี้เขาไปซื้อของแล้วกลับมาไอ้พวกที่ไปเวทีอื่นก็ย้ายไปแกกลับมาคนหายหมด แม่ใจเสีย
แล้วเด็ก เอ่อเด็กๆมันก็มาบอกว่าป้าป้ามีคนบอกไว้ว่าถ้าป้ามาดูคอนเสิร์ตไมเคิลน่ะป้าตามเขาไปที่โน่นนะเราก็บอกป้าเปล่าไม่มีไมเคิล
ไม่ได้ดูเลยครับ ป้าจะดูไรอัน
เออมันไม่มีไมเคิลน่ะเออเด็กมันฟังไม่รู้อะเนาะ
เราไรอัน
เออเราก็บอกเปล่าเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่แล้วทีนี้เราไปอีกก็เลยง้อเด็กมันไปถามมันอีกว่าหนูหนูเมื่อกี้เขาบอกหนูว่าไงเขาบอกว่าถ้ามีป้าอีกคนนึงมานะไปดูคอนเสิร์ตไมเคิลนะให้ตามไปตรงโน้นมันก็ไมเคิลอยู่นั่นแหละ
ไงก็
เราเออเราก็บอกเอาไมเคิลก็ไมเคิลอ่ะ
บอกว่าไลอัน อ่ามันมีสองเวทีเวทีข้างนอกอ่ะมันเป็นเวทีอื่น
เออ ใช่
แล้วพวกเราไปนั่งผิดแล้วมีคนเขาบอกเราว่าเห็นเสื้อไงบอกไลอันอยู่โน่นเราก็ลุกไปแต่แม่มนจะเดินไปซื้อของกินกลับมางานแรกเลยใจเสียเหมือนเด็กถูกทิ้งอ่ะ
เออใช่เราก็บอกเออไม่เป็นไรสมุทรสาครแค่นี้เองเดี๋ยวเราก็เหมารถกลับบ้านได้เราว่าอย่างนี้เราไม่กลัวหลงแล้ว
งานแรกพองานที่สองแม่ก็ไปเองเลยนะ
ใช่
วัดบางพลีใหญ่ แม่ไปนอนค้างคืนก่อนคืนนึง ไป survey ไปเองเลยไป
เออ <laughs>
survey เลย
บอกงานแรกก็เจอซะแล้วตายแล้วตายแล้ว
อะไรกัน
เราไปร้องเพลงอะไรโอ้ยตายแล้วตายแล้วงานแรกเราก็โดนทิ้งแล้วไงเราก็จะไปหาใครที่ไหนอ่ะ
งานแรกก็โดนซะแล้วตายแล้วตายแล้วอะไรกันมา
โอ้ ใช่ ใจหายหมดเลยจริงๆงานแรกเรา
ใจหายหมดเลยเพราะว่าอยู่ๆก็มีคนทิ้งหมดเลย
ใช่
เขาต้องรีบไปจองเก้าอี้โต๊ะใหม่ไง
ใช่
กลัวไม่มีที่นั่ง
เออเราขากลับนะที่ฉันกลับไปกลับมาเนี่ยฉันบอกว่าฉันจะมานั่งคันนี้ภูเก็ตบอกไปนั่งคันนู้นพมนไปนั่งคันนู้นสองรอบใช่ไหมภูเก็ตจำได้ไหมเออ
เออเออเพราะว่าเรื่องของเรื่องนะ
เออ
ไอ้คันนี้ไม่ต้องขึ้นทางด่วนไปบางกะปิแต่ว่าคันแม่อ้อน่ะเขาจะต้องไอ้คันคันคันแม่มนน่ะเขาจะต้องมานนทบุรีต้องมาขึ้นกับมาร์ค
เออ ครูเกตครูเกตบอกให้ฉันกลับไปแล้วไปเจออีกสองคนเขาบอกไปนั่งคันนู้นฉันก็ตามเข้ามาอีกเขามาเจอครูเกตครูเกตไปคันนู้น
คือคือรถคันภูเก็ตไปบางกะปิต้องขึ้นทางด่วน
กลับไปกลับมา เออโอ้โหวันนั้นนะ
แต่ว่ารถนนทบุรีมันอยู่คนละทาง
เออ
แล้วแกมาตอนแรกนะตอนทิ้งตอนนั่งเก้าอี้ตอนกลับมา
เออ โดน ขากลับก็จะไม่มีรถขึ้นอีกแล้ว
เกือบจะมา
เราบอกเราบอกไม่เป็นไรเราจะมารอบเดียวเราจะมาดูเออทีนี้เราก็ไม่ตามแล้วที่ไหนได้ดูสิวันนั้นจะถึงวันนี้เลิกที่ไหน <laughs> ไม่เลิกไม่เข็ด
มาวันแรกตอนมาตอนมากระบอมทิ้งอยู่หน้าเวทีตอนกลับก็โดนไล่ไปไล่มามันไปขึ้นรถไหนกลับ
สี่ เออ ใช่ เออให้ขึ้นคนน้นคันคนนี้
ไม่ตอนนั้นนะพี่ลินเขาเป็นคนจัด
เออ
พี่ลินเขาจัดรถแต่ว่าเรารู้ว่าคันไหนไปไหนนะ
ใช่
เออเราจะบอก
ครูเกตบอกว่าไปขึ้นคันแม่ลินประมลนะไปขึ้นคันแม่ลิน
เพราะแม่ลินเขาจะไปเส้นเดียวกับบ้านแก
เออ ทางเดียวกัน เราก็ใจเสียหมดเราจะไปคันไหนกันแน่เนี่ย
ใจเสีย ตอนตอนนี้สมมติว่าสมมติว่าแม่อ้อไม่มาเนี่ยมาคนเดียวมาไหม
มา
เอามาละ แล้วเข้าบ้านได้ไง
ก็เหมารถไปอย่างนั้นน่ะใจแข็งเอา
ใจแข็งรถตั้งพอเหรอหกร้อยอ่ะ
ฮะ
พอใช้เหรอหกร้อย
พอไม่พอก็ค่อยว่าอีกเรื่อง
ตอนนั้นบ่นไม่เลิกเลยเออกันนะแม่บอกว่ายอมตายเพราะไรอันเลย
จะขอเพลง จะขอเพลงยอมตายเพราะไรอันไม่ต้องไปยอมตายเพราะน้ำตาลหรอกเราบอก
ยอมตายเพราะไรอัน แม่บอกรายได้กับรายรับไม่สมดุลกันละ ได้เบี้ยผู้สูงวัยหกร้อยแม่ตามไปอันงานเดียวแม่ก็จะหมดแล้ว ถ้าลูกไม่ให้ไม่มีเงินตามทำไงล่ะ
ใช่ไม่มี
ไม่มีทำไงล่ะยืมแม่อ้อนู่น
เกาะเกาะเพื่อนไป
แม่อ้อออกให้แม่อ้อบอก
เกาะคนนั้นหน่อยเกาะคนนี้หน่อย ในที่สุดเราก็ไม่มีเพื่อน
หนีหมด แต่ก่อนเราไม่ได้นะเราสองแล้ว
อะ
เนี่ย
เหรอ
บ้านพี่สาวเรากี่คนนะสี่คน
สี่คนเออใช่
มีแมม ประมน
แม่พรประภา
ไอพรภาภูเกต
ใช่
เปิดแอร์นอนด้วยกัน
ค่ะ
กลับบ้านคนนี้เป็นโควิดคนเดียว คนนี้เป็นโควิด
ไม่มีใครเป็นเราเป็นคนเดียวอ่ะแปลกไหมเออ
เนาะไม่รู้นอนด้วยกันน่ะ
เออ
นอนอยู่สามวันห้องแอร์
นี่ถ้านอนกับแม่แหม่มนะติดกันนะ
เออ
แม่พรประภาอีกแล้วครูเกตนอนนู่น
แล้วเป็นเนี่ยกลับไปเป็นไข้เป็นโควิดไอ้ตอนสองคนนอนติดกันไหม
เป็นไข้ ไข้สูงเราติดอยู่คนเดียว
โชคดีโชคดีอยู่คนเดียว
เออ
เออเห็นไหม
มาถึงเราก็ไลน์เป็นให้ดูแลตัวเองหน่อยเดี๋ยวจะได้รักษาเร็วไง
ถึงอะไรบอกเพื่อน อ่า แล้วไปติดที่ไหนมาแม่ติดโควิดที่ไหนมาวันนั้น
คงจะทงตรงที่งานแรกอ่ะ
ไปงานแรกใช่ไหม
เออถ้านับว่างานแรกใช่ไหม
แล้วแล้วเราก็ไม่ได้กลับบ้านเขาบ้านเลยนะ
เราอีกสามวันเออเราอยู่อีกสามวันวันที่สี่ท่านเป็นไข้เออวันที่สี่
นอนนอนบ้านพี่เราอ่ะ นี่คนอื่นนะเขานั่งรถกลับเราโอ้กลับคนอื่นไปนอนโรงแรมด้วยนะ
ค่ะ
ไปนอนโรงแรมแต่ว่าบ้านพี่สาวเรามันมีห้อง ห้องแอร์เนาะเราก็นอนได้สามสี่คน
ค่ะค่ะ
ไอ้พวกเราก็เลยไม่ไป
เออวันนั้น <laughs> ใช่
ก็นอนบ้านแล้วซักผ้าตากได้ใช่ไหม แต่พวกนั้นนะซักผ้าตากที่ไหนเอา
โอ้โหนี่ ผ้าเช็ดตัวผืนแค่นี้ ภูเก็ตบอกว่าเช็ดเช็ดไปเถอะ
ตายยอมตายเพื่ออะไรอ่ะ
บอกผ้าเช็ดตัวก็มีตลาดก็ไม่มี
เออ
เราไปถึงตลาดไปซื้อเสื้อผ้าก็ไม่มีแปลกไหม
ยอมตายเพื่ออะไรอ่ะจริงๆ
โอ้ ยอมตายจริงๆอ่ะ
ให้ดูบรรยากาศทานอาหารกันคุยกัน เออ ไม่ได้กินแล้วเงาเงา
ถ้าเราเอาไปแต่งเรื่องนะเราได้เยอะกว่าเพื่อนที่เราประสบการณ์เนี่ย
ได้เยอะเลย เรื่อง
เรื่องอะไรต่ออะไรนี่นะ
เรื่องตามไลอ้อนนี่ประทับใจ
ใช่
ประทับใจครั้งแรก
เออสุดยอด
อ่าแค่แค่ดู ยูทูบ
เออ
แล้วขอมาด้วยอยากสนุกอยากสนุก
มันบอกว่า
มาก็สนุกเลยโดนทิ้งหน้าเวที
โอ๊ยอยากไปเอออยากไปจังเลยเราจะติดต่อใครดีเนาะ
เออเขาบอกนี่เขาอยากไปเขาบอกนะ
เออภูเก็ตให้ภูเก็ตให้เบอร์ไปฉันโทรเลยพรุ่งนี้ได้ไปเลยโอ้ยดีใจนอนไม่หลับเพราะฉะนั้น
ไปรอก่อนเพื่อนไม่เคยเห็นหน้ากันเลย
นี่ยังไม่เคยเจอกันนะแต่ฉันจำ
ไม่เคยเจอกัน
จำคุณครูได้ในในไอ้นั่นน่ะ
แต่ในยูทูบ
พอมาเห็นหน้าโอ้คนนี้ใช่เลยเออ
เนี่ยพอพอขึ้นรถได้นะเล่าแต่เรื่องไรอัน
เออ
นี่พอแกเล่าแต่เรื่องไรอันน่ะนะแม่บอกว่าใหม่ๆฉันก็เป็น
แล้ว
แต่ฉันเล่ามาเป็นปีแล้ว อันนี้อันนี้เพิ่งมา
บอกว่าเดือนนี้จะเบาหน่อยนะ ไม่เบาอีกแล้วพอเพื่อนไปตามอีกแล้วไม่ไม่มีรถก็ไปบอกคุณเกศไปด้วยนะ
ป่านนี้ยังไม่หยุดเลย
เออ
ยังไม่หยุดเลยตามกันตลอด
ไม่หยุด
รักมากรัก
ไม่หยุด
แต่ละคนแต่ละคนมีที่มาที่ไปส่วนคนนี้ครูเกตไปเจอที่งาน
รักทั้งนั้นน่ะ ไป
อ่า
งาน
จิตพี่จิตร
พิจิตรนี่วิ่งมาหา
เออ
วิ่งมาหาบอกว่าครูเกตใช่ป่ะอยากจะมาด้วย
เออ เออ
ไปเจอกันแล้วไปนัดเจอที่เอ่อเดอะแมคโคร
นั่งรถไฟตาม เออ
ที่กาฮายาตสองคน เนี่ยก็ได้มาจนป่านนี้ยังไม่เลิกตามเลย
ยังมีเพื่อน
เขาไม่กล้าโชว์หน้าเขาเขากลัวลูกศิษย์เห็น เพราะว่าแกติดหนี้ลูกศิษย์เยอะกลัวลูกศิษย์ตามทวง
ที่ฉันนั่งนั่งแท็กซี่ที่ตรงไอ้สายใต้ใหม่อ่ะ
เออเออ
ฉันไปกับแม่ป้อมสองคนใช่ไหมแม่ป้อมพอขึ้นไปแล้วอ้าวรถคันนี้คิวของฉันฉันก็ขึ้นมันถือไม้กระบองแฝงแฝงแฝงอย่างนี้นะแท็กซี่แท็กซี่เออมันต้องขับรถไม่รู้มัน
ใคร แท็กซี่ทำไมอ่ะ
เราก็ต้องขึ้นรถของมันใช่ไหมเราก็กลัวพอนั่งไปนั่งไป
โอ้ไปกลุ่มไผ่เยินเนี่ย
เออเราบอกมันกลัวผีมันบอกว่าจะกลัวทำไมป้าผีเออผมก็อยู่กับผีมาเจ็ดปีแล้วนะ แล้วบอกอย่าพูดอย่าพูดเรากลัวผีจะเล่าเรื่องผี
ฮะ
ผมเนี่ยอยู่กับผีมาเจ็ดปีแล้วโรงพยาบาลศิริราชอะมันว่าอย่างเงี้ยเออ
เจอเจอหลายสถานการณ์
โอ้ยกลัวมากเลยแท็กซี่วันนั้นจริง
เวลาขึ้นรถเจอแท็กซี่ดีก็ดี
ๆนั่นน่ะดิ
ถ้าเจอไม่ดีก็เป็นแบบประมวล
ไม่
โชคดี
ไม่เราก็เลยใจแข็งเอาไว้ไง
เพื่อน เออเออ
มันบอกว่า
คอนเสิร์ตดึกๆอ่ะไม่มีรถละ
ใช่
ก็ต้องให้แม่อ้อไปส่ง
อ่า
แม่อ้อก็ไปส่งตลอดแล้วขากลับก็กลัวแม่แม่
ใช่ กลัวแม่อ้อห่วงแม่อ้วงเออ
กลัวแม่อ้อก็ห่วงแม่อ้อก็ก็จะนั่งรถมาส่งแม่อ้ออีก ต้องส่ง
เออวันนั้นบอกอ้ออ้อพี่ไม่ส่งนะบ้าแล้ว
ใช่เพราะว่าเพราะว่าบ้านแกอยู่ซอยกันตนาไงลึกมากแล้วลึกมากพอตีสองแม่มาส่งแกปั๊บนะแกก็ห่วงแม่อ้อกลับเอง
ไปส่งนะไปส่งกันนะอ้อมกลับไปเราก็ไปครั้งแรกนะ
อ่า อ่
รู้บ้านเธอนั่งมาตั้งแคมป์กันเนาะ
เออ
เออนี่นั่งมาตั้งไกลนานแล้วนะ
เออ
เขาบอกยังไม่ได้ครึ่งทางบอกเราไม่มาแล้ว
สิบห้าโลอ่ะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ก็
กลัว ไม่ไหว
เอาบ้านบ้านเขาไปกลับสามสิบโล อะไรพ่อ
ในเฉพาะในซอยจากกันตนาเข้าไปสิบห้าโลแล้วกลับออกมาอีกสิบห้าโล
โอ้สิบห้าโลเนี่ยแม่อ้อไปส่งตลอด
ตีสองอ่ะกลับถึงบ้านตีสามกว่า
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนเพื่อนเป็นอะไรบุญบุญนำพา
บอกว่าอ้ออ้อให้พี่ไปส่งอ้ออีกไหมบ้าแล้วจะกลับไปทำไมอีกตอนนั้นอ่ะ
พาไปเจอเลยอัน
อะไรนะ
บอกว่ามาถึงบ้านแล้วพี่จะไปส่งอ้ออีก
เออ
ส่งกันกลับไปกลับมาจนสว่างพอดี
คือคือ พอไปส่ง
มีการบอกด้วยนะเจออะไรไม่ต้องหยุดนะพี่
หยุด
เจออะไรไม่ต้องหยุดเลยนะไปเลยนะไม่ต้องหยุด
แล้ว พอพอแม่อ้าวไปส่งอ่ะแล้วก็ก็ห่วงแม่อ้อไงเพราะว่าไกลใช่ไหมเออ
เคยเคยนั่งเข้าไปเป็นเพื่อนเขาเขาไม่ให้ไปเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องมาส่งเราอีกเนี่ย
เออก็วนกันสามคนเช้า
ขึ้นรถอันนี้จะส่ง
เนี่ยวันนั้นวันนั้นไปส่งนี่พี่น้อยไปด้วยใช่ไหมพอกลับถึงบ้านต้องไปส่งพี่น้อยกลับบ้านตีสี่
พอดี อ่า อ้าว ตาย
อย่างนี้
เออ
นี่วนถึงบ้านอ้อเราแยกกันอ้อไปส่งคนเดียว
แยกกันเลยอ้อไปส่งคนเดียว
เออค่ะ แต่นี่ค่ะ อยากฟังเพลงเลยอันแล้วค่ะทานอาหารเสร็จ
เมื่อกี้เด็กบอกว่าได้เหรอ
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วไม่มีที่อยู่แม่บอกขอฟังเพลงอยู่นี่
อยู่อยู่ตรงนี้ดีกว่าไปอยู่ทุ่งทานตะวัน
แดดร้อน ขอฟังเพลงก่อน
อยู่ตรง
เดี๋ยวนี้แม่ตุ๊กเราสำรวจแล้วกันแม่แม่ตุ๊กเราถือไมค์ร้องเพลงด้วยนะ ตอนนี้รู้สึกว่าหมดพลังแล้วใช่ไหม
ง่วงแล้ว
น้ำแมวง่วงแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเราอันร้องเพลงให้ฟัง
มองแงแล้ว จะเปิดเพลง
เพราะว่าเพลงเน็ตแรง แม่บอกพอกินอิ่มแล้วหนังตาเริ่มหย่อนแล้ว เดี๋ยวก็จะเปิดเพลง